มาแสดงความยินดีกันเลยดีกว่านะคะ กับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ คุณเจนนี่แล้วก็คุณอั๋นค่ะ
มา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
จ๋อเลยนี่
ขนาดมี baby แล้วยังสวยเลย
สามเดือนนะเนี่ยทำไมหุ่น
สามเดือน
ขอยืนดูนิดนึง ยังยังแบนอยู่เลย
ยังแบน
ไม่ใช่เก้าเดือนแล้วเท่าเดิมนะครับเนี่ยเออเป็นห่วงเป็นห่วง
ผู้หญิงหรือผู้ชายครับผม
ยังไม่ทราบเลย
สามเดือนยังไม่รู้เลย
ยังไม่รู้
บอสให้พรหน่อยอยากได้ผู้หญิงผู้ชาย
ไม่ไม่ไม่ผมผมคำแล้วผมรู้
ทำไปเล่นทำไปเล่นจริงไหมเนี่ย
ขอคำน้ำยาก่อนผู้ชาย
จริงเหรอ
เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดู
จริงเหรอพี่
ผู้ชายผู้ชายเดี๋ยวดูกัน
ไม่เขาแม่นเรื่องนี้ถ้าเรื่องลูกนี่ต้องคนนี้เลยครับจริง
คราวที่แล้วนู่นคิดเดือนที่เท่าไหร่นะที่เรามาเจอกันล่าสุด
ปีหนึ่งแล้วครับ
ปีหนึ่ง
มกรา
ปี
ที่นั่งคุยกันแล้วมีเซอร์ไพรส์เหรอ
เร็วเร็วมาก
โอ้เร็วมาก ตอนนั้นเขากำลังจะย้ายไปอเมริกา
ใช่ครับ
และเพื่อนๆทุกคนก็มาเซอร์ไพรส์กันวันนั้นมีมาทั้งแก๊งเลยมั้ง
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นแล้วปรากฏว่าวันนี้กลับมาแล้ว
กลับมาแล้วค่ะ
อ่ะชีวิตที่ผ่านมาที่อเมริกาเป็นยังไงบ้าง
จริง ๆ ก็ช่วงแรก ๆ ที่ไปก็เหนื่อยค่ะ เหนื่อยเพราะทำธุรกิจกว่าจะสร้างร้านทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพออยู่ไปประมาณสัก หกเจ็ด เดือนเราก็เริ่มเห็นแล้วว่าเริ่มอยู่ตัวแล้วมันดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่แล้วมันสบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อยากให้คุณแม่ย้ายมาอยู่ด้วยเพราะแม่อยู่รัฐอื่น
ครับ
ก็ก็ปลายปีนี้คุณแม่ก็จะย้ายมาอยู่ด้วย
ครับ ดีจังเลยอยู่อเมริกาแต่น้ำหนักไม่ขึ้นเนาะ
ขึ้นค่ะขึ้น
ขึ้นเหรอ
สี่ห้าโล
สี่โล
อ๋อแต่ดูไม่ออกดูไม่ออกดูไม่ออกอ่านขึ้นมา
พี่ เหมือนกัน
ผมขึ้นครับห้าโล
ห้าโล
โอ้โห
หน้าเขาเหมือนกันมากเลยอ่ะ
อืม
หนูยังไม่เคยเจอตัวจริงของสองคนแบบใกล้ๆอย่างเงี้ย
นี่เขาเขาเขาบอกกระซิบให้ผมฟังก่อนช่วงเข้าโฆษณา
ครับผม
ว่าเขาบอกคุณสองคนเป็นไอดอลเลยนะ
โอ้ยจริงเหรอ
เออเพราะถ้าชีวิตนี้แบบสมมติมีแฟนแล้วได้แต่งแบบมันรักมันยาวนาน
ยาวนานมาก
ปีคบกันมากี่ปีแล้วพี่
สิบเก้าค่ะ
สิบเก้า
เกือบยี่สิบค่ะ
คือถ้ามีลูกตั้งแต่คบกันอะป่านเนี้ยคิดดูดิ
โตแล้ว
ลูกเลี้ยงเราแล้ว
ไม่ต้องเปิดร้านอาหารแล้ว
ผมสบายไปแล้ว
เอออยากมี moment
มีหลายประเด็นที่อยากจะพูดกับทั้งคู่เดี๋ยวก่อนมันมีเรื่องแถลงข่าวเอ่อเรื่องท้อง
ค่ะ
เอาก่อนอื่นเลยทราบไหมเมื่อทราบเมื่อไหร่ครับเนี่ย
ก็ประมาณ สาม เดือนที่แล้วอะค่ะ
ค่ะ
เกือบเอ๊ะไม่ถึงสามเนอะ
ธันวา
ประมาณ
ธันวาสองเดือนที่แล้ว
ธันวา
แล้วแล้วแล้วอยากได้ผู้หญิงผู้ชายอะคะ
คือจริง ๆ อั๋นเขาอยากได้ลูกผู้หญิง
ค่ะ
แต่ว่าพอคุยกันไปคุยกันมา ถ้าเกิดว่าลูกคนแรกเป็นผู้ชาย
อ่า
ก็ต้องมีคนที่สองอะไรเงี้ยคืออยากมีสองคน
ก็คืออยากอยากมีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย
ใช่ค่ะ
มาให้เขาดูแลกัน
เดี๋ยวนี้เขากำหนดได้
กำหนดได้
แต่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กำหนดไม่ได้
ไม่ค่ะไม่
ตาม
ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
อยากรู้ว่าแบบตอน moment แรกที่รู้ว่าแบบท้องอะค่ะ ตื่นเต้นแบบดีใจไหมแบบมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอะพี่เจนนี่
ก็จริงๆดดีใจมากค่ะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วตั้งแต่เราสองคนแบบตัดสินใจว่าแบบเฮ้ยแบบเราลองปล่อยดูละกันอะไรเงี้ยพยายามดูเพราะเห็นหลาย ๆ คู่เขาก็พยายามกันมากเลยกว่าจะมีได้เราก็แบบเฮ้ยเราก็เริ่มละเริ่มไอ้ถึงวัยแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบว่านั่งตรวจเขาจะมีเขาเรียกว่า ovulation kit แล้วก็นั่งตรวจทุกวันอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ พอเดือนแรกก็ไม่ยังไม่ติดก็คือเดือนที่สองก็ติด แล้วเราก็ตรวจกันประมาณสามรอบอะเฮ้ยใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราไม่แน่ใจ
ผมขออนุญาตถามเพื่อเป็นข้อมูลหน่อยนะ
ค่ะ
ช่วงนั้นไอ้ธัญญามันไม่เคยเนี่ยนะ
อะไร
ของคุณมันเป็นเด็กหลอดแก้ว แต่ของเขานี่ต้องมีนั่นนั่นบัมบัมบัมมาคือมันเป็นกิจวัตรแบบลงตารางเลยไหมว่าที่รักได้เวลาแล้ว
ใช่ใช่เขา
อย่างนั้นเลยเหรอ
เขาบอก
แล้วมันต้องลากกันขึ้นเตียงผมอยากรู้ไงแล้วมันเป็นอย่างทุกวัน
ไม่ครับมันจะเป็นช่วง
เขาจะมีเป็น kit อะค่ะเราจะตรวจปัสสาวะทุกวัน
ครับ
ยี่สิบ วันหลังจากที่ประจำเดือนหมด
อ่า
พอหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีวันสองหรือสามถึงสามวันที่เราตกไข่
ครับ ครับ
แล้วนั่นคือช่วงเวลาที่เราควรที่จะเข้าห้องนอนอะไรอย่างเงี้ย
แต่มันเป็นแบบแบบเร็วรวบตึงหรือว่ามันหรือแล้วแต่วัน
โอเค
เพราะว่าผมมีหลายคู่ไงเขาพยายามมากแต่ไม่ติดสักทีไงแต่นั่นคือติดเลย
ติด
กี่ครั้งกี่ครั้ง
เอ่อสองเดือนค่ะ
โอ้
เดือนที่สอง
โอ้ดีนะพี่อาร์สุดยอดพี่อาร์พี่อาร์สุดยอดเลย
เกลียดหน้าแจ๊คอะเกลียดหน้าแจ๊คเดี๋ยวทำหน้าแบบเมื่อกี้ใหม่ดิ
สุดยอดเลยพี่
อ้วนเนอะ
ชอบเลย
โอ้ยของเราเลย
พูดถึงเรื่องงานแต่งงานหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมครับ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ที่โรงแรมสวิสโซฟิเทลปาร์คนายเลิศของน้องเล็กกันนะครับ
อ่า
นะธีมงานจะเป็นสีฟ้าเทาใช่ไหม
ใช่
อ่า
ใช่
ใครเป็นคนคิดธีม
จริง ๆ ก็จริง ๆ อั๋นก็จะโยนเรื่องแต่งงานให้นี่เป็นคนจัดการเลยเขาไม่อยากยุ่งเพราะว่ากลัวหลาย
ครับ
ๆ คู่เขาทะเลาะกันเขาก็เลยแบบเออปล่อยเลยปล่อยเลย
พี่ทำไมไม่ไม่แต่งวันวาเลนไทน์เลยล่ะพี่
น่าจะโรงแรมเต็มนะ
คิดว่าน่าจะเต็ม
แต่ก็นี่ก็ใกล้
วันศุกร์รถติดด้วยวันนี้เอ้ย
วันเสาร์
เสาร์
เสาร์
วันอาทิตย์แล้วกัน
ใช่วันอาทิตย์ดีกว่า
ดีกว่านะครับผม
รถไม่ติดด้วยใช่ไหม
เอ๊ะแล้วแล้วมีมีได้จัดงานแต่งที่อเมริกาก่อนหรือยังอะคะ
มีมีจดทะเบียนค่ะพอเราทราบเรื่องว่าเออแบบมีน้องแล้ว
ครับ
ค่ะ
เราก็เลยแบบทำให้มันถูกต้องแล้วก็จดทะเบียน
กะจะคลอดที่นู่นเหรอครับนี่
ที่นู่น
น่าจะคลอดที่นู่น
อ๋อก็เป็นสัญชาติอเมริกัน
สัญชาติอเมริกันเลย
แล้วอย่างนี้พอแต่งกันเสร็จปุ๊บเอ่อมีแผนไปฮันนีมูนที่ไหนกันไหมฮะ
ก็จริง ๆ น่าจะภายในประเทศอะครับเพราะว่าอยากไปแบบพวกเชียงใหม่ภูเก็ต
ครับ อืม
เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องกลับไปอยู่นู่นนะครับก็คิดถึงเมืองไทยมาก
ค่ะ
ดีดีดี
คิดถึง
ยอดเลย
กลับไปก็ต้องไปไปดูแลเรื่องกิจการร้านอาหารต่อ
ครับ
สำหรับใครที่ไม่ทราบเดี๋ยวเราทวนกันอีกครั้งหนึ่งดีกว่า ร้านอยู่ที่ไหนรัฐไหนเผื่อพี่น้องชาวไทยที่แวะไปจะได้ไปเยี่ยมไทโซอีสานไทโซคิทเช่น
ใช่ครับ
ที่ไหนครับที่ไหน
อยู่ที่ซีแอตเทิลวอชิงตันค่ะ
ครับ
ใช่ แล้วก็อันนี้ก็จะอยู่ในเมืองที่เรียกว่าเคิร์กแลนด์ค่ะ
ครับ
จะอยู่ติด lake ค่ะอีสานไทโซ
ครับ ต้องขับออกนอกจากซีแอตเทิล
ไปนิดหนึ่งใช่ค่ะออกจาก
นิดเดียว
downtown
อยู่ติด lake
คนไปกินก็ต้องเป็นชาวต่างชาติซะส่วนใหญ่ใช่ไหม
ส่วนใหญ่ใช่ค่ะ
เขาชอบอะไรในในในอาหารเนี่ยเพราะว่าผมว่าส่วนใหญ่ผัดไทย
ครับ
กะเพรามัน
ต้มยำกุ้ง
มันชินแล้วไง
ใช่
แต่อันนี้มันเป็นอาหารแบบไหนให้เน้นยังไงฮะ
เราเน้นอย่างที่บอกคือเน้นความเป็นอีสาน
ครับ
ความเป็นเหนือความเป็นใต้ street food อะครับของอาหารพื้นเมือง
อืม
คือเราไม่ได้ขายแกงเขียว แกงแดง
ครับ
เราจะเน้นไปแบบข้าวซอย แกงฮังเล น้ำเงี้ยว อาหารที่แปลกๆหน่อย
อ่า
อาหารพื้นบ้านจริงๆใช่ไหมคะ
ไส้อั่วทำเองใช่ครับใช่ครับถูกต้อง
แล้วแล้วเวลาที่พอชาวต่างชาติเขาทานเขาเขาว่ายังไงกันบ้างนะคะ
อ๋อ
เขาชอบมากเขารู้สึกว่าเราตั้งใจทำให้เขาอะครับแล้วก็
ผมก็ชอบมาก
อืม
รู้สึกว่ารสชาติที่เราทำออกไปมันไม่ใช่เป็นอเมริกันไทยอะครับ
อืม
อืม
มันเป็นแบบไทยแท้ๆ
ไทยเลย
คือตอนนี้คุณต้องเข้าใจว่าอย่างเพื่อนผมที่เขาเปิดร้านอาหารเนี่ยเขาจะบอกเลยบอกว่าเดี๋ยวนี้ชาวต่างชาติไม่ว่าจะประเทศไหนคือเขาอยากได้
ใช่ครับ
authentic ไทย
ใช่ค่ะ
ใช่
คือรส
เออใช่
เออ
รสไทยจริงๆ
รสไทยจริง
ครับ
เพราะว่าบางทีคนจีนไปเปิดร้านไทยอ่ะแล้วทำ
ใช่
ไม่เหมือน
รสชาติ
โอ้เสีย
ไม่ได้
แล้วถ้าเป็น
หมดเลยเม็ก
ไม่ได้
รสชาติ
ซิกัน
โอ
จีน
อะไรอย่างเงี้ยไป้เปิดเละหมดเลยครับ
แล้วตอนนี้เขากินเผ็ดกันได้แล้วนะฮะ
ใช่ค่ะใช่
ไม่
ใช่ไหมเดี๋ยวนี้เขาเขาสั่งพริกกันเยอะๆไหมเดี๋ยวนี้
ใช่ ใช่เขาแบบเอาห้าดาวเอาแบบเยอะ
สิบดาว
อืมเพราะเหมือนมันก็เหมือนเราอะเวลาเราไปเมืองนอกเราก็อยากจะกินแบบรสชาติที่แบบ
เออ
ของบ้านเขาใช่ครับ
คนเขาจริงๆนะมันก็เหมือน
อืม
ครับ
กันอะ
เมื่อกี้นี่มีข้อความขึ้นตลอดเลยเรื่องความยาวของความสัมพันธ์สิบเก้าปีถือว่านานมาก
นานมาก
นับถือเลย
ๆทำยังไงอ่ะสมมติเข้าสู่ปีที่สิบ
อืม
ฟังไว้นะแจ็ค
ครับผม
เอ้ยธัญญาฟังไว้เข้าสู่ปีที่สิบเริ่มจะไม่โอเคกันละคุณมีวิธีที่จะคุยกันยังไงให้มันให้มันไปได้ต่อ
คือถ้าถ้าเอาที่ตามที่เจนนี่คิดนะคะว่าเด็กสมัยนี้หรือว่าหลายๆคู่สมัยนี้อาจจะแบบ การยอมกันอาจจะน้อยลง
ครับ
tolerance มันน้อยลงอะค่ะ
อืม
อืม
แต่ว่าสำหรับ
แปลว่าอะไรพี่
คือแบบความอดทนอะไร
อ่า
ความมี
อย่างเงี้ย
เออ
ทิฐิอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออมันน้อยลงกว่าสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
ส่วนตัวเจนนี่กับอั๋นเองก็จะค่อนข้างแบบยอมกันนะคะค่อยๆคุยกันหรือว่าถ้าแบบ
อืม
เอ้ยคุยกันไม่รู้เรื่องหายกันไปแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาคุยกันใหม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม จะไม่ปะทะให้แตกไปเลย
คือในใน
ใช่
อ๋อเคย
ไม่ใช่
ไม่ไม่
มีเคยมีหัก
ในในในระยะสิบเก้าปีนี่เคยมีไหมที่แบบทะเลาะกันรู้สึกไม่ไหวละ
เลิกกันหรืออะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะ
จะเลิกจะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ ไม่ไม่ไม่หนัก
ไม่มี เราทะเลาะกันไม่บ่อยด้วยครับโชคดีอย่างคือทะเลาะกันน้อยแล้วก็
ครับ
อืม
ไม่เคยคิดว่าจะทะเลาะให้แตกหัก
ครับ
คือทะเลาะกันแล้วก็แบบแล้วก็ดีกันเพราะเรา
จริง
ถ้า
อยากมองว่าเราอยากอยู่ด้วยกัน
ใช่
ทะเลาะแล้วเคลียร์เลย
ทะเลาะแล้วเคลียร์เพราะเราไม่ได้
เคลียร์
ใช่
แบบทะเลาะแล้วไปตั้งโกว่าเดี๋ยวเลิกไปเลยดีกว่ามันมันมันก็พัง
ใช่ไม่ใช่แบบว่าเข้าวงการมาด้วยกันตั้งแต่เด็กแล้วก็เลิกกันใช่ไหมกิ๊บเนาะ
เอาเอา
คนละ
ไม่ไม่
อ๋อ
เรื่อง
ถามไง
อ๋อเหรอไม่อะไรก็ไม่ได้ตั้งใจเหมือนกันเดี๋ยวก็งงๆไป
เออถามไง อ๋อ
บางคนนะเวลา
อยู่
เป็นไงเป็นไงครับ
คบกันเนี่ยส่วนใหญ่เวลาทะเลาะกันจะต้องคิดว่ามันจะต้องมีน้ำบ่อหน้า
ครับ
อืมใช่ค่ะ
เดี๋ยวคบไปก่อนเดี๋ยวคงเลิกเดี๋ยวถ้าคุณคิดว่ามันต้องมีน้ำบ่อหน้าเมื่อไหร่ผมแนะนำว่าเลิกกับคนที่คุณคบอยู่เลยดีกว่าเพราะใจคุณจะไปพึ่งกับอนาคตแต่
เออ ใช่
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 ถ้าคุณคิดว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่แล้วเนี่ยมันไม่ต้องคิดแล้วมีน้ำบ่อหน้า
ใช
อืม
มัน่แล้วมันต้องคิดเลยว่า
แล้วถ้าเรายังลืมเขาไม่ได้ทำไงฮะ
อะไรนะฮะ
ถ้าเรายังลืมเขาไม่ได้
หมายความว่าอะไร
ก็อย่าไปที่ที่มี
หมายถึง
นี่
member สมาชิกบ่อยๆอ่ะ
นี่นี่เขาเรื่องตัวเอง
อ่
เลิก
นี่
า
เลิกไปดิน้ำบ่อหน้าของแกต้องเลิก
อันนั้นมัน นั้นนั้นน้ำ
เอะอะ
คนเดี๋ยวนี้เด็กเดี๋ยวนี้ทะเลาะกันแล้วเอะอะคือชอบพูดคำว่าเลิกอ่ะ
น้ำในอ่าง เลิกกันเลย
เออ
มันไม่ดีนะเลิกกันเลยเลิกกันเลย
เลิกเลยเออเลิกเลย
เลิกเลย
ร้องไห้เละเลย
เออ
อ้วนเอ้ยร้องไห้เลย
เอาละขอประกาศใหม่ครั้งหนึ่งนะครับงานแต่งงานของเจนนี่และอั๋นถ้าคุณไม่ได้รับการ์ดเชิญคุณไม่ต้องไปนะครับเพราะว่ามันเปลืองอาหารเขาจริงๆนะฮะ
ครับ อาหารเขาจัดหนัก
สิบห้ากุมภาพันธ์นี้แต่เชิญทุกสื่อนะครับที่โรงแรมซุสโฮเทลพาร์คไนเลอร์ตรงถนนวิทยุ
ครับ
นะแล้วก็แต่งตามธีมด้วยสีฟ้าสีเทา
อ่า ครับ
นะครับยังไงทีม ตื่นมาคุยก็ขอส่งกำลังใจไปให้
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ขอถามนิดนึงได้ไหมครับพี่
ว่า
หลังจากแต่งงานมีลูกเสร็จเนี่ยวงการบันเทิงยังทำอยู่ไหมฮะหรือว่าไปอยู่อเมริกาเลย
ก็คงต้นเดือนมีนาจะกลับไปค่ะ แต่ว่าก็คงจะแบบบินไปบินกลับเพราะครอบครัวอั๋นก็ยังอยู่ที่นี่ธุรกิจที่นี่ก็ยังมีอะค่ะ
แต่ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นู่น
รู้ละเวลาถ้าเกิดเราว่างเราไปเที่ยวซีแอตเทิลนี่
ได้เลยค่ะมาได้เลยค่ะ
ไม่ไม่ไม่ต้องอยู่บ้านอยู่ Airbnb แต่แต่แต่บ้านเขาเนี่ยเอาไปขอกินฟรีเอ
ไปล้างจานได้ไหมไปล้างจานได้ไหม
อ ดีกว่าถ้าเกิดแล้วว่าเรายกกองถ่ายไปถ่ายทอดสดจากซีแอตเทิลเนี่ยเราไปกินประจำร้านคุณได้ไหม
ได้เลยค่ะ ได้เลยได้เลย
ไปมาซีแอตเทิล
แต่เมื่อกี้พี่อั๋นพูดแบบได้เลย
ได้เลยได้เลยต้องเป็นสปอนเซอร์ให้เลยครับ
แต่กินเยอะไง
กัดฟันแล้วฮะแต่สุดยอดเลยสองเดือนยกนิ้วให้เลย
ให้ให้ให้เจนนี่กับอั๋นฝากหน่อยดีกว่าถึงการครองคู่กันถึง
ครับ
สิบเก้า ปีเนี่ย
ค่ะ
ถึงน้อง
ก็จริงๆแล้วก็อยากให้ทุกๆคนนะคะไม่ว่าจะอยู่กับคู่ของเราเนี่ยพยายามที่จะ work ทุกๆสิ่งนะคะคืออย่าไปแบบยอมแพ้กับกับคู่ของเราอะไรเงี้ยเราพยายามจะ work ให้มากที่สุด ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่มันก็คือไม่ใช่
อ่า
แล้วก็ move on อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าอย่าเพิ่งแบบรีบแบบเฮ้ยเรื่องนิดเดียวแล้วเราไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าจริงๆตอนปิดช่วงนี้เนี่ยเขาจะให้คุณจับมือกัน
ครับ
ซบหัวแล้วก็จะมีเพลงแต่เพลงทำไม่ทันเราก็เลยจะร้องให้อ่ะจับมือครับ
จับมือ
อ่ะซบหัวนะอ่ะแค่ไปที่หน้าทั้งคู่อาจเป็นเพราะเรา
ไม่
คู่กัน
นี่แล้วก็มี
แต่ชาติไหนไหน
แล้วก็แล้วก็จะต้องมีนี่ และเราก็หากัน
จนเจอ
เป็นเหมือนแบบเพลง playlist ในงานแต่งอ่ะ
หยุดหยุดชีวิต
หยุดกับ
คนนี้ขอร้องเถอะอย่าเปิดเพลงนี้ในงานแต่งคุณนะเบื่อมากเอาเพลงอื่น
มีเพลงใช่ไหมฮะ
เอาเพลงอะไรเอาเพลงอะไรดี เอาเพลงอะไรดีอ่ะ
ไปไปไปลงนั่นลงเอาแหวกแนวไงแหวกแนว
แต่งงานใจเย็นๆขอ
ขอ
ขอ
เล่นเลย
พี่ยา inner มาตลอด
ขอบคุณมากๆนะครับที่ตื่นมาคุยกับเราเช้านี้นะ
ขอบคุณค่ะ
ทุกประเด็นของทุกวันที่ฮอตที่แซ่บที่มันที่สุด ต้องขอบอกเลยว่าคลิปเด็ด ๆ อยู่ที่นี่ช่องของเราครับ ทาง WoodyTalk Channel อย่าลืมกดปุ่ม subscribe นะครับ ไม่ใช่แค่ดูคลิปอย่างเดียว ต้องกด subscribe ด้วยครับ คุณจะได้มีโอกาสรับฟีดของคลิปเราทั้งหมดตลอดทั้งวัน กดเลย